ไปดูเรื่องของกรณีที่วันนี้กองปราบนะคะก็มีการควบคุมตัวนายถาวรแก๊งกิมเอ็งซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามความผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ฝากขังที่ศาลอาญาผลัดแรกแล้วก็พร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะ พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามก็ควบคุมตัวนะคะนายถาวรพวงประทุมอดีตเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการกับนางกมลทัศน์ ธนทรโคสิตจิระหรือว่านางกิมเอ็งแซ่เตียวนะคะในคดีร่วมกันฉ้อโกงและร่วมกันปลอมหรือใช้เอกสารทางราชการปลอมรวมถึงหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ออกจากกองบังคับการปราบปรามเพื่อนำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดาเป็นระยะเวลา สิบสอง วันหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวที่บ้านพักย่านห้วยขวางเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาโดยขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายถาวรออกจากกองบังคับการปราบปรามผู้ต้องหาก็เดินก้มหน้านะคะแล้วก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยเหมือนรู้ชะตากรรมประมาณนั้นนะคะด้านพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงส่วนผู้ต้องหาที่ออกหมายจับอีกหนึ่งรายคือนายศักดิ์สิริยาคมอดีตข้าราชการซึ่งถูกหมายจับในข้อหาเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวเพื่อมาดำเนินคดีซึ่งคาดว่าอาจจะยังหลบหนีแล้วก็กบดานอยู่ภายในประเทศค่ะ